พบกับเรา ทีมทนายความดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ การดำเนินคดีอาญาของผู้เสียหาย ตามปกติแล้ว ผู้มีอำนาจฟ้องคดีอาญาได้แก่ผู้เสียหายและพนักงานอัยการ แต่สำหรับกรณีผู้เสียหายฟ้องคดีเอง ศาลจะต้องไต่สวนมูลฟ้องก่อนว่า คดีมีมูลที่จะฟ้องร้องหรือไม่ โดยในคดีความผิดอันยอมความได้ ผู้เสียหายที่จะยื่นฟ้องเอง ต้องยื่นฟ้องภายในสามเดือน นับแต่วันที่รู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิด หากไม่ต้องการยื่นฟ้องเอง ก็ยังต้องร้องทุกข์ภายในสามเดือน เช่นกัน พนักงานสอบสวนจึงจะดำเนินคดีต่อไปให้ได้ มิฉะนั้นคดีจะขาดอายุความฟ้องร้อง ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ